คู่นี้เป็นศึกภายในจังหวัดหนองคาย เอาละครับดูสิว่าเทพบุตรหงส์ทอง จะเอาชนะได้หรือไม่ ลงไป นิ่งเลยครับนิ่งแล้ว เอาละครับลงไป ออก
ออก
มาแล้วจ้
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
า
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าบอกว่าสัญญาณโบกสะบัดถกเดียวนี้ปล่อยเรือเทพพระบุตรหงเอ๋ยหงทองจากพี่น้องหาดคำมาในชุดสีเหลืองอลามงามตาใส่กับเรือดีน้ำของพรพระสวยชุมชนยอดแก้วสอวิส่งเข้าแข่งขันจัดอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินบอกว่าใส่เสื้อสีน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเปิดผายแรงไล่กี้ไล่ขยี้ตีแรงตีแรงตีแรงแสงกันออกมาละเว้ย
ตีแรงตีแรงแสงออกมาแสงออกมาแสงออกมาไม่รู้ใครแสงใครขณะนี้มองด้วยสายตาทั้งอยู่ยังเมื่อกันอยู่ยังเมื่อกันอยู่เทพพระบุตรของทองพยัคฆ์ไหลไม่มีใครเดอะทูบโรนิวไรแห่งลุ่มน้ำโขงขณะนี้ยังอยู่ในร่องน้ำสีแดงออกตัวแรงแสงแดงมาหนึ่งเรียบหน่อยถึงปานกลางว่ายังไงเนาะสวัยพรมาสวยสวัยอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินขณะนี้ตกที่นั่งลำบากแล้วเว้ยตกที่นั่งลำบากแล้วเริ่มบดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มบดเริ่มบี้เริ่มขยับบี้บี้ ชนิดหายใจลดจนขอดูไม่ออกบอกไม่ถูกเลยเนาะใครอยู่กับไปเฮียหุยชีแดงเฮียแสงสีน้ำเงินบอกไปมันไม่ได้ว่าเฮียว่าหมูจะลงรูเสียจะกระตึกเสียจะหมูสะอื้นขณะนี้มาสู่51สุดท้ายแล้วจ้า
เอาละเว้ ยดูสิว่าเรียบบุญลงลงน้ำแดงตะโคตานีตะโคตามีกี่มาดูนะลงน้ำน้ำมันลงน้ำน้ำมันบอลมาสวยพระสวยหงทองมาสวยหงทอง
พระสวย พระสวย
หงทอง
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 พระสวย
เข้า
เส้นชัย
เส้น
เรือคู่นี้สนุกขอเสียงปรบมือหน่อยครับ แม่แบบนี้ต้องขอบคุณท่านนายกวิทิไกรช่างเหล็กครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ครับขออนุญาตประกาศผลการแข่งขันในเที่ยว ที่ 26 ครับตามตารางการแข่งขันล่องน้ำแดง เทพบุตรหงทองล่องน้ำน้ำเงินพรพระสวยครับกรรมการตัดสินในเรือในล่องน้ำ แดงเทพบุตรหงทองเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าบอกว่าสัญญาณโบกสะบัดถกเดียวนี้ปล่อยเรือเทพพระบุตรหงเอ๋ยหงทองจากพี่น้องหาดคำมาในชุดสีเหลืองอลามงามตาใส่กับเรือดีน้ำของพรพระสวยชุมชนยอดแก้วสอวิส่งเข้าแข่งขันจัดอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินบอกว่าใส่เสื้อสีน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเปิดผายแรงไล่กี้ไล่ขยี้ตีแรงตีแรงตีแรงแสงกันออกมาละเว้ย
ตีแรงตีแรงแสงออกมาแสงออกมาแสงออกมาไม่รู้ใครแสงใครขณะนี้มองด้วยสายตาทั้งอยู่ยังเมื่อกันอยู่ยังเมื่อกันอยู่เท พพระบุตรหงส์ทองพยัคฆ์ไหลไม่มีใครเดินทูบโรนิวไรแห่งลุ่มน้ำโขงขณะนี้ยังอยู่ในร่องน้ำสีแดงออกตัวแรงแซงแดงมาหนึ่งเรียบหน่อยถึงปานกลางว่ายังไงเนาะสวัยพรมาสวยสวัยอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินขณะนี้ตกที่นั่งลำบากแล้วเว้ยตกที่นั่งลำบากแล้วเริ่มบดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มบดเริ่มบี้เริ่มขยับบี้บี้ ชนิดหายใจลดจนขอดูไม่ออกบอกไม่ถูกเลยเนาะใครอยู่กันไปเฮียหุยชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินบอกอะไรมันไม่ได้ว่าเฮียว่าหมูจะลงรูเสียจะกระตึกเสียจะหมูสะอื้นขณะนี้มาสู่51สุดท้ายแล้วจ้า
เอาละเว้ ยดูสิว่าเนี่ยผมลงน้ำแดงตะโคตานีตะโคตามีกี่มาดูนะลงน้ำน้ำมันลงน้ำน้ำมันบอกมาสวยพระสวยหงทองมาสวยหงทอง
พระสวย พระสวย
หงทอง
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 พระสวยพระสวย
หงทอง หงทอง
พระสวย
ว้าว
เส้นชัย
เส้น
เหลือคู่นี้สนุกขอเสียงปรบมือหน่อยครับ แม่แบบนี้ต้องขอบคุณท่านนายกวิทิไกรช่างเหล็กครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ครับขออนุญาตประกาศผลการแข่งขันในเที่ยว ที่ 26 ครับตามตารางการแข่งขันล่องน้ำแดง เทพบุตรหงส์ทอง